สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบนะคะ กะตั้งแต่กลับมาจากโคราชวันที่ยี่สิบเจ็ดมาถึงมื้อนี้ก็สามมื้อแล้วเป็น สามมื้อที่กักตัวนะคะ ก็ เก็บของไหมจ้ะพี่น้อง ค่อยๆทยอยเก็บของนั่นเก็บของนี่ทีละน้อยทีละนิดไปจ้ะ เอ่อ มื้อนี้ก็มีเอ่อ ถุงยังชีพนะคะ ถุงยังชีพอ่า จากทางเทศบาลเนาะ เพิ่นเอามาให้ เพิ่นเอามาให้ผู้ที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็ถูกกักตัวสิบ สิบสี่มื้ออะจ้ะ เพิ่นเอามาอ่า ให้ก็ หมายถึงว่า บ่ให้พวกเราออกนอกบ้านบ่ให้เราออกไปซื้อนั่นซื้อนี่จั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็ขอความร่วมมือว่าให้กักตัวเข้มข้นอยู่ที่บ้านจั่งซี้นะคะสำหรับคนที่มาจากจุดเสี่ยงต่างๆเนาะ อืม นี่จ้ะ อันนี้เป็นของจากทางเทศบาล เอ่อจากเป็นของจากทางเทศบาลเอ่อ อำเภอชุมแพ นะคะก็สิมีไข่มีน้ำมีอาหารแห้งเนาะมีน้ำมันพืชมีข้าวสารนะคะ มีมาม่ามีเส้นหมี่แล้วก็มีเอ่อน้ำปลา มีปลากระป๋องอู้ดีเลยกำลังอยากกินปลากระป๋องนะคะ โอ้กำลังอยากกินปลากระป๋องพอดีเลยจ้า นี่นะคะ เนาะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณทั้งเทศบาลขอบคุณทั้งอ่า ทั้งเทศบาล เอ่ออำเภอชุมแพ ขอบคุณทั้งอ่าบ่ว่าสิเป็นท่านนายกท่านปลัดหรือว่าเจ้าหน้าที่ นะคะเจ้าหน้าที่ที่มีอ่า อ่า ส่วนร่วมเนาะ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ที่เอาของมาให้ นะคะ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลบ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนาะ ความจริงแล้วน่ะมันก็คือว่าเอ่อ มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องช่วยกันแหมค่ะ จั่งแววเข้ามาในบ้านจั่งซี้มาจากต่างจังหวัดจั่งซี้เนาะ เราก็มาเข้าสู่ระบบการกรองเมื่อตรวจเชื้อแล้วบ่พบเราก็จั่งเข้ามาบ้านแล้วก็มากักตัวคือมันเป็นอิหยังที่ประชาชนทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันอยู่แล้วอะจ้ะ เนาะ ก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องอิหยังที่เหนือบ่ากว่าแรงเท่าใดหรอกอ่าเป็นเรื่องอ่าพวกนี้ ก็คือว่าเราก็เต็มใจเพราะว่า เอ่อถ้าเราปลอดภัยปลอดถ้าเราปลอดภัยปลอดโรคดีแล้วเราเข้ามาหาครอบครัวเราอยู่บ้านเราเข้ามาหาพี่น้องร่วมบ้านเราจั่งซี้ เฮาก็สิบ่ได้เป็นตัวอ่าตัว เอ่อแพร่เชื้อแหมค่ะเนาะมันก็สิได้ปลอดภัยสิได้สบายใจกันทุกกำทุกฝ่ายจั่งซี้จ้ะ เนาะ ของกินก็มีไข่มีน้ำนะคะ เออเป็นหลักๆก็สิเป็นของแห้งจ้ะ ส่วนอันนี้นะคะนี่ นี่ก็สิเป็นน้ำนะคะ มีอาหารแห้งมีพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแล้วก็มีผ้าผ้าอ่า อ่าหน้ากากอนามัยแมสอะนะคะแล้วก็สิมีพวกนมพวกหยังนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของเอ่อ เป็นถุงเป็นถุงยังชีพจากอ่ากลุ่มอสม นะคะอุ้มกลุ่มอสมของตำบลหนองไผ่เฮานี่ละนะคะ กับอ่าอ่ากับอ่า ท่านสสท่านอิหยังหลายๆอย่างเพิ่นก็สิดูแลลูกบ้านของเพิ่นผู้ที่มาจากเอ่อ ต่างจังหวัดนำกันนะคะมื้อนี้ของก็สิมาอยู่สองอย่างเนาะ เพื่อที่เฮาสิบ่อย่างน้อยก็ได้ใช้ของพวกนี้ ได้ใช้ของพวกนี้นะคะอ่าไว้กินช่วงที่กักตัวสิบสี่มื้อนี้เนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะพี่น้อง จากหัวใจนะคะก็อยากขอขอบคุณนะคะทั้งเทศบาล อำเภอชุมแพ นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทั้งทีมงานอสม ประจำตำบลหนองไผ่นะคะที่ให้ดูให้การดูแลอย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ช่วยๆกันเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันปกป้องชุมแพของเรานะคะให้ปลอดภัยให้ปลอดโรค เนาะโรคมันกำลังร้ายแรงมันบ่เข้าไผออกไผมันบ่เลือกชั้นวรรณะมันบ่เลือกอายุสูงต่ำแหมค่ะเพราะฉะนั้น วิธีป้องกันของพวกเราได้ดีที่สุดก็คือ ช่วยกันให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นนะเพิ่นให้เฮ็ดหยัง ก็ควรปฏิบัติตามอย่าง เข้มงวดเข้มแข็งนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณอีกครั้งจ้า